ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีพิจิกทุกท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้เราก็ได้ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศี ของชาวราศีพิจิกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรักย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในแต่ละเดือนในแต่ละครั้งจะมีโอกาสที่เรียกว่าพลิกผันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง การงานดีการเงินก็จะดีมีตามมาชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกันยานี้ท่านจะทำอะไร หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำมีคนคอยช่วยเหลือท่านไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงาน งานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ชาวราศีพิจิกนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างรับจ้างทั่วไป ก็ถือว่างานของท่านนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านท่านยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงิน เหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนบางคนโชคดี ได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง ก็ถือว่าในช่วงของเดือนกันยานี้เป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่มีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองรู้สึกว่าจะหาง่ายกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนที่แล้วท่านจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินในช่วงก่อนนั้นก็มีการสะดุดมีการที่เรียกว่าไม่ราบรื่นในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนที่แล้วก็มีทำบ้าง ไม่มีบ้างบางคนก็ตกงานว่างงานอยู่เป็นระยะ เป็นเดือนเดือนก็มีในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นจะไม่ค่อยดีในเรื่องของการเงินการทองก็มีบ้างไม่มีบ้างบางทีก็ไม่พอใช้ ชักหน้าไม่ถึงหลังก็ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นเดือดร้อน ในช่วงก่อนนั้นจะไปขอหยิบขอยืมใครก็ไม่ค่อยได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ บางคนมีเพื่อนมีญาติพี่น้องก็เดินหนีก็มีในช่วงก่อนนั้น และในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่า ขาดตกบกพร่องอยู่เรื่อยๆแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีพิจิกนั้นจะมีโชคมีลาภ จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็จะเป็นผลดี ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของการงานก็จะมีงานดีๆจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านทำงานอะไร ก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือน กันยายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่มีโชคมีลาภ การลงทุนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรค้าขายอะไรก็จะมีโชคมีลาภ จะมีกำไรกำไรหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเก็บมีกวาก มีเงินอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นดวงของท่านมีความโดดเด่น อย่างมากมายการงานก็หาคล่องเงินทองก็หาง่าย ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าดวงของท่านมีความ โดดเด่นอย่างมากการเงินก็หาง่ายการงานก็หาคล่อง <coughs> ทำอะไรในช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสาม อันนี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอันนี้ท่านระมัดระวัง อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรืออาจจะมีการชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นได้การทำงานส่วนรวมนั้นให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา อันนี้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีเรื่องมีราวกับคนที่ร่วมทำงานด้วยความคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของวันที่สิบสามของเดือนกันยานี้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำอะไรอย่าใจร้อน ต้องใจเย็นๆไว้ทำอะไรก็ ต้องใช้ความพิถีพิถันระมัดระวัง พอผ่านพ้นจากในช่วงของวันที่สิบสามไปแล้วเข้าสู่ในช่วงของวันที่สิบหกของเดือน กันยายนนี้จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้ชาวราศีพิจิกนั้นก็จะมีโชคมีลาภอีกครั้งทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนบางคนโชคดี มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่า ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็มีชาวราศีพิจิกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงของเดือน กันยายนนี้อย่างมากมายบางคนก็มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนก็ได้ มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีบางคนมีโชคมีลาภมาจาก ความขวัญหรือว่ามาจากตัวเลขก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือน กันยายนในช่วงของวันที่สิบหกที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์นั้นทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ บางคนนั้นก็เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ไม่เคยมีก็จะมีในช่วงนี้ท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีป้ายแดงก็เป็นไปได้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นในช่วงนี้ฟ้าได้เปิดและโชคลาภก็จะได้เข้ามาหาท่านเจ้าที่เจ้าทางให้ตัวท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆในช่วงต่อไปนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นท่านจะไม่มีการสะดุดไม่มีการติดขัดอยากได้อะไร ในช่วงนี้ก็ย่อมได้อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ ท่านก็จะซื้อได้ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อน อีกต่อไป ชาวราศีพิจิกนั้นมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนอีกด้วย ในช่วงของเดือนกันยานี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดอีกครั้งจะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวใหญ่จะโคจรเข้าสู่ในราศีกันอันนี้ก็อาจจะต้องระวังไว้บ้างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองการจับจ่ายใช้สอยอันนี้ท่านระมัดระวังให้ท่านประหยัดไว้บ้าง จะเป็นการดีบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีรายจ่ายโดยที่เรียกว่าจำเป็นหรือว่าอาจจะไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้การเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้น อย่างฉับพลันหรือว่าอย่างกระทันหันจะทำให้ท่านนั้นต้องเสียเงินเสียทองหรืออีกอย่างหนึ่งคนในครอบครัวอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกัน แต่หลังจากนั้นแล้วพอมาถึงในช่วงของวันที่ยี่สิบแปด ของเดือนกันยายนนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุลอันนี้ชาวราศีพิจิกก็จะมีโชคอีกครั้ง ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานก็ดีหรือท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายคอยสนับสนุนท่านไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะลงทุนอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือการเงินการทองก็จะไม่มีการสะดุดไม่มีการติดขัดถึงท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือช่วยประคับประคองท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้น ในเรื่องของโชคลาภโอกาสก็จะมีเข้ามาแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังคือการเจ็บป่วยในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้อาจจะมีอยู่บ้างในเรื่องของสุขภาพและ พรานามัยสำหรับคนที่สูงอายุให้ท่านระมัดระวังการเดินการเหินอาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีการเจ็บแข้งเจ็บขาปวดน่องอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยนั้นย่อมจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ ในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีอยู่บ้างให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าท่านไปสังสรรค์หรือว่าไปพูดไปจาไปคุยไปติดต่อ อะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และในเรื่องของคำพูดคำจาถ้าหากว่าเราพูดไม่ดีอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนท่านระมัดระวังไว้ ถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลายไปมาเป็นเบา การฟังคลิปของเราเพื่อเป็นแนวทางให้ท่าน ระมัดระวังเราเพียงแต่แค่บอกชี้แนะให้ท่านระมัดระวังไว้ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟัง คลิปของเราในครั้งนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี